สบายดีสบายดีพี่น้อง ฮักกระตื่นนอนพี่น้องเอ้ยบ่อยจนบ่ท้อง คืนนี้ไปอัน หลินอยู่น้ำยาพี่น้องเพิ่นขายเครื่อง แล้วก็ ไปเบิ่งหมอลำเรื่องพี่น้อง ก็เลยตื่นสวยพี่น้องเอ้ยว่าในเมื่อซ้ำกำลังสิมาเห็ดน้ำกินพี่น้อง สิมาเห็ดเป็นอัน ตำพี่น้องเอ้ย ตำมาหอมมาหุงบ้านเฮานี่แหละ แล้วก็เบาไก่เพิ่นออกไปซื้อซีนพี่น้องเอาไว้ <laughs> ออกไปซื้อซีนพี่น้องซีนไก่ สิยำมาหุงพี่น้อง หน้าตาก็สิเป็นส้มๆแน่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าตื่นมาแล้วก็ อาบน้ำแล้วก็เข้าครัวเลยพี่น้อง ถ้าในแต่งหอหน้าหอตาซ้ำ เมื่อคืนนี่ก็กินตำมะฮุงพี่น้องไปซื้อน้ำข้าเจ้า ข้าเจ้าขายอยู่บุญพี่น้องหกหนึ่งสิบพัน ส่วนหลายเราเรื่องมักเฮ็ดเองพี่น้องเป็นพวกอาหารนี่บ่มักซื้อกินปานใด ซื้อกินกับเฉพาะแบบว่า เฮาจำเป็นค่ะเด้พี่น้องจำเป็นนะอืม ซื้ออยู่เนาะถ้าว่าเฮามีเวลาเฮ็ดเองมันบ่จำเป็นปานใดก็ มีเวลาหะนะเฮาก็เฮ็ดเอา รู้สึกว่า มันสิแซ่บกว่าบ่แม่นมันสิมันก็สิไหม้กว่าบ่ได้ได้แล้วเรื่องก็เป็นคนบ่มักกินอาหารที่เขาเจ้าเฮ็ดแล้วเฮ็ดแล้วก็เป็นอาหารแบบบางอย่างนะพี่น้องเนาะ แต่ว่าส่วนใหญ่นี่ก็ บ่มักพี่น้อง
ท่านบ่คงเราพายมาแต่เล็กเนาะ
อืม ทอดไก่กันพี่น้องเอ้ย สบายดีแล้ว อุ้ยปลา
แม่ได้เห็นยังคะนะ
ว่าปลา
สบายดีพี่น้อง คั่วปลาคั่วปลาให้ท้ายให้แข็งกัน
ตัวปลาให้ลูกไข่ทอด
น้ำข้าวมันสี
ไม่ถึงไม่ได้แม่
ขอถูกเด้อพี่น้องเด้อ ไปซื้อผ้ากันนะ
แล้วแต่เนาะ
เอาไม่ได้
ปลามันเป็น
สิทอดปลาต่อวันนี้
ไปแอบไปเลยก็ได้น้องแล้วแล้วจุงหน้าจุงหลังแหละ
ดินกับน้องแต่ละมือน้องว่าได้เกิดมาซ้ำ <laughs> เบ้อเบ้อเบ้ออันสิเฮ็ดมวยปั้มเจ้าสินาให้น้องเบิ่งนี่ <laughs> ปันน้องใหญ่มาแล้วน้องยังฮู้จัก <laughs> เฮาอยากหัวบ่อ้วนเลย สิสอนเล่นเกมนี่นะว้าย <laughs> สิสอนมันดอกค่ะมันบ่เป็นนะเพิ่นว่า เจ้ากับมันก็สอบ่ต่างกันดอกเฮ้ยเจ้ากับพ่อเจ้าแต่ละมื้อ
ต่อยังผมมีสองยัง
อืม ไม่พ่อเลยหุ่นอยู่ตลาด <laughs> แตกหมด
ไปซื้อให้แม่ก็ได้นะ
ทอดปลาพี่น้องเลย ซุกโหลแน่มึง กินผักบงนี่แหละฮะ
ยาผักคาบ่ เอาซะ ปุ่น คนกินกระปุ่นก็ต้องเอามาไก่
กินข้าวลงกันได้พี่น้องเจ้าน้าบุกิน
เออ
บ่แม่
หน้ามันก็มีนะ กราบสบายดีเด้อพี่น้อง กินข้าวน้ำกันเด้อ
คือโคตรไปได้ฮะ
ตัวพี่ตัวน้อง เป็นบางที
ไปซื้อบัวละผ้าเมื่อเรา
งามเหมือนเนาะ
มันจะหมูในตลาด
หืม
เดี๋ยวตัดผักคาลืมมาละมากินข้าวน้ำหละทีนี้ผักคา
เอาตัวผมเอง
หยุดจำหูมันแสบเลย
น่ะห้อยก็มีจะตายไปเลย
น้ำแม่ซื้อเนาะ
ถ้าเดียวอีกพวกเห็ดมันเห็ด
ด้วยเห็ดเออเห็ดอะไร
ป้านเนาะ
อืม งาน
เหมือนนี้เราก็บลังมาเยอะ
อยู่ไงก็อยู่ใกล้บุหลา
ไปมันเป็นยัง
ไปละ
อืม
เมื่อเราเขาภาคเดียวกันอยู่แล้ว
เขากินจะไปหาเฮ็ดบ่
อืม เราหาเฮ็ดให้เขาได้
ได้นั่นแหละไปก็ได้มันก็จะ
ไปก็ได้ไปก็ได้เบิ่งไปเบิ่งก่อนเสือมานก่อน
อืม ข้าวหน่ะไปไหนเกิดกันนั่นแหละ มันเด็กบุหลาเนี่ย
มาหรือไปอ่ะ
โอ้ยเขามาหอดเขาไป
อืม
เขาไปนอน
เขาบอกเขามาเงียบเนาะ เขานอนไปเลย
ได้ขึ้นกระตาว่าไง
นี่แหละไปหาเห็ด
กินข้าวอ่ะ
บ่เคยกินเหรอ
อืมนั่นบ่
มันจะกันใช่ไหม
อืม มาจะบุญกันทีได้ไปไปหาอะไร
ยัง
เขาอยู่นอนเนาะ
ไปหาเห็ด
ไป
ไม่เขาอุ้ยมาให้
เจ๊เกาเรา
อืม
อืมเอาใส่จาน อืม
อืม
กินได้อยู่บ่ต้องหุงนะ
เอาเนี้ย
ซิไหมเนี่ย
อืมจะตีบัวราคาพักจีน พักบุก
ขุดว่าพัก
หอม
เออ
อืมบ่อยาก
กินไก่เป็นซองปีนะฮะทีละ
ปีกบักใหญ่เลยขามันเป็นตัว
อืมรสชาติแซ่บแซ่บ
เบิดเฉยครับ
แซ่บจนถึงหิว
ช่องปี
อย่างผ่านก็
อ้าวบ่ อะไรโทษโทษโทษ สบายดีพี่น้อง เสือผ่านบ่าพี่น้องเอ้ย กูเถาได้ยังไงเป็นกูเถาเลย
ไม่ใช่
เบิด
บอกยังไงคือเถอะ
มา
ที่ลองกินตำหุงกันฝีมือกันสนางก่อน แซ่บอยู่นะ มึงตำ
ก็ต้องแซ่บเลยเนาะ
จุง จุงเอาเองด้วย
ฮะ
นะผมจุงเอาเองนะ
ก็ตอนไหนพ่น เป็นไฟซอย
ตอนใหญ่ใช่ไหมตอนใหญ่โพด
ตัวใหญ่กับตัวใหญ่เพื่อเรียกตัวใหญ่
หน่อยนะมันดีแล้วมันดีกว่ามันใหญ่แล้ว น่ะแสบหรือเปล่าเนี่ย อืม
ครับ
มันคำที่สองแล้ว
มันเผ็ด
นี่นะมันจำแสบ
มันจับคอ
หืม
เมื่อแรกมันจำแสบแต่ละเทือจำมาแสบตอนนี้
แม่กินแล้วฮะตามเลยนะ
ได้เหรอ
เอื้อย
เนาะจังเหรอ
เหนื่อยเลยตอนแสบ
เอื้อยไอ้ซอยนะ ไม่จีว่าเขาซอยยังไง
อืมไปตามอ่าง
เห็นบ่แล้วเออสันตินะเห็นบ่
เผ็ดโพดเลย
จำแสบตอนนี้
กูบตีนะคือบกิน ได้จะกิน คือกันไม่ใช่กับใช่คือกัน อาจจะเป็นเงียบ เป็นว่าว่าบ่บ่บ่
เท่านี้
เงียบที่จะไปนี่เปิดในปากเลย
เคลียร์นะต้องเคลียร์นะ ใช่ฉันเหี่ยวแล้วจะช่องซ้ำมือมาหอนหาแล้วพี่เคลียร์
เผ็ดเลย
มันจะแกะกัน
เท่าเราหมดกินอะไรเนี่ย กินแห้งนะกินสดเท่าหมักเลย
เอาไปกินนะ
ครับ
จำ
ก็มาผิดรถกูกับ
หื
แดง
มีกำลังกินแห้ง
บอกว่า
หลายแล้วหมักแห้ง หลายแล้ว อืม
แค่แห้งแล้วนะ
มันจะเป็นอะไร
หิวกัน
รู้มันข้าวมันเห็น
อะไรประมาณนี้
เฮ้ย
เขามักจับ ตำขลุกิเหลคืออันเขาย่ำตำในกรุงเทพนี่เด้ที่เพิ่นมัก คือเพิ่นเป็นเด็กเทพเพิ่นเคย
โดเพื่อนวะ คือจ่อยวะ
โอ้ยไปได้กินข้าวพัดหาไปเมื่อวานจะเกลือจังหยัง มื้อนี้ก็บ่ทันเกลือข้าว
บ่
แม่มาห้างกะอันนั้นมันเป็นเงิน
หลาบ่เบิ่งมา
มื้อนี้ว่าแม่หยาเกลือหยา
หลานหลานก็ไปอยู่เนาะ
โอ้ย
เอาไปเจบังกะ
บ่ได้กินข้าวค่ะ
ฮะ
มื้อนี้ก็ยังบ่ได้กิน
น่าสงสารมัน
ใจบ้านนี่ฮะ
หมดแล้ว
ลูกไปนอนมาก
อืมก็
แม่มาหายังก็บ่กิน
แล้วแต่ว่านแฮะ
โอ้ย
เต้มือเดียวเนี่ยบะ
อย่าเลี้ยงมันคันบ่อยากเบิ่งมัน
ตั้งแต่เช้าจนค่ำ
เนาะ
เต้มือเดียวนะบ่ ขอเต้แต่เช้าจนค่ำ
อืมผมงง มันเช้าจนค่ำ
น่าลึกนะ
มันเขาสาวโก้กับ
เจ้า
หืม
มันใจคนส่งแล้ว
ถ้าคิดนะ
เพิ่นว่า เพิ่นว่าสิได้เตะหลายมื้อว่าโอ้กูสิไปขายของอีกแล้ว
ฮะที่บ้านมาเจครับ ที่เดียว
เอาล่ะพี่น้องคลิปนี้ก็สิได้ขอลาเพียงสมินี้พี่น้องเด้อ พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเนาะ
หาดหมอลำกัน ไปเอาเอง
อยู่ดีมีแห้งสุขทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ สบายดี
ท่านบอกไปเอาเองค่ะ
สบายดีอ่ะ